เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะเข้ามาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเรามาตรวจสอบพฤติการทางคดีของนักโทษ และก็ผู้ต้องหาที่กระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 จำนวน 12 คนนะคะที่กำลังจะถูกเหมารวมว่าเป็นคดีทางการเมืองนั้น ก็ถือเป็นข้อสรุปที่สมเหตุสมผลหรือไม่ โดยทั้ง 12 คนนี้นะคะก็แบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม คือกลุ่มที่ตัดสินแล้ว และกลุ่มที่อยู่ระหว่างการดำเนินคดีดังนี้ค่ะ 1. นายวราวุฒิ ฐานังกร หรือสุชาตินาคบางไทรโดยเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม ปี 2551 เขาได้ขึ้นกล่าวปราศัยบนเวทีนปช.ที่ท้องสนามหลวง จับจ้วงล่วงเกยสถาบันนะคะด้วยถ้อยคำที่หยาบคายทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติยศโดยเจตนาค่ะศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่ามีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ให้จำคุก 6 ปี จำเลยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณา มีเหตุบรรเทาโทษ ลดโทษให้กึ่งหนึ่ง เหลือจำคุก 3 ปี 2. นายวันชัยแซ่ตัน กระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เนื่องจากแจกจ่ายเอกสารเข้าข่ายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 6 เมษายน 2552 ศาลตัดสินจำคุก 5 ปี 3. นายณัฐ สัตยาพรพิสุทธิ์ ตัดสินจำคุก 4 ปี 6 เดือน เนื่องจากวันที่ 21 ถึง 23 กรกฎาคม 2552 นายณัฐได้ส่งข้อมูล ภาพ และเสียงที่มีลักษณะหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ให้กับนายอิลิมิโอ เอสเทแบน อายุ 46 ปี เป็นชาวอังกฤษ 4. นายเสถียรรัตนวงศ์ถูกตัดสินจำคุก 3 ปี ปรับ 50,000 บาท เนื่องจากขายซีดีที่มีเนื้อหาเข้าข่ายหมิ่นสถาบัน 5. นายเลอพงษ์วิชัยคำมาศหรือโจกอดอน ตัดสินจำคุก 5 ปี ให้การรับสารภาพเหลือ 2 ปี 6 เดือน โดยระหว่างวันที่ 2 พฤศจิกายน 2550 ถึง 24 พฤษภาคม 2554 เขานั้นได้นำข้อความเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นข้อความหมิ่นประมาทเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ในบล็อกแสดงความคิดเห็นในอินเทอร์เน็ต และก็อ้างตัวเป็นผู้แปลหนังสือต้องห้ามนำเข้ามาในราชอาณาจักรชื่อ The King Never Smile 6. นายธันทวุฒิ ทวีวโรดมกุล ถูกตัดสินจำคุก 13 ปี อยู่ระหว่างการอุทธรณ์โดยเมื่อระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 มีนาคม 2553 ต่อเนื่องกัน นายธันทวุฒิก็ได้เผยแพร่ข้อมูลทางคอมพิวเตอร์ผ่านเว็บไซต์นปช USA โดยมีข้อความดูหมิ่นอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ในประการที่จะทำให้เสื่อมพระเกียรติยศ จงใจสนับสนุนยินยอมให้ผู้อื่นเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ต้องห้าม 7. นายอัมพลตั้งนพกุลหรืออากง ถูกตัดสินจำคุก 20 ปี กรณีส่ง SMS ที่มีข้อความหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ไปยังโทรศัพท์ของเลขานุการนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ 8. นายสุริยานกกเปลือย ถูกตัดสินจำคุก 3 ปี 15 วัน เนื่องจากโทรศัพท์ไปยัง 191 ข่มขู่จะวางระเบิดโรงพยาบาลสิริราช และมีถ้อยคำบางช่วงบางตอน แสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์และพระราชินี 9. นางสาวดารณีชาญเชิงศิลปกุล ถูกตัดสินจำคุก 15 ปี จากกรณีที่ปราศัยบนเวทีการชุมนุมท้องสนามหลวง ระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 กรกฎาคม 2551 ซึ่งมีเจตนาดูหมิ่นอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์รวม 3 ครั้ง เป็นความผิด 3 กระทง ลงโทษจำคุกกระทงละ 5 ปี รวม 15 ปี ส่วนอีก 3 คนค่ะที่อยู่ระหว่างการพิจารณาคดี ซึ่งก็ประกอบไปด้วยนายสมยศพฤกษาเกษมสุข บรรณาธิการนิตยสาร Voice of ทักษิณซึ่งถูกกล่าวหานะคะว่ามีเนื้อหาที่หมิ่นสถาบัน และก็นายสุรพักษ์ภูชัยแสง กรณีโพสต์ข้อความและภาพถ่ายลักษณะดูหมิ่น หมิ่นประมาท หรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายเบื้องสูงลงใน Facebook ค่ะ และก็นายสุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์กรณีการปราศัยดูหมิ่นสถาบัน ในงานเสวนาตาสว่างกว่าเดิมครั้งที่ 2 ที่อิมพีเรียลลาดพร้าว เมื่อเดือนธันวาคม 2553 ค่ะ คุณผู้ชมคะโดยพฤติกรรมโดยรวมของผู้ต้องหาและนักโทษเหล่านี้นะคะก็แสดงให้เห็นชัดเจนนะคะว่าเกิดมาจากการดูหมิ่นหมิ่นประมาท แล้วก็แสดงความอาฆาตมาตร้าย อย่างไม่ใช่การวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตอย่างแน่นอนค่ะ
บอกว่านั่นไอ้กระเทยแก่สีสาวเป็นตัวเอ เราบอกถ้าคุณเป็นคนดีคุณมีลูกน้อง คุณจะเอาไว้ไหม นั่นแหละเขาเรียกว่าถ้าคุณไม่ใช่แบบโจรคุณจะคบกับเพื่อนที่เป็นโจรได้ไหม ไม่ได้ ใครก็ตามที่เป็นแบบเดียวกันมันถึงคบกันได้ ซึ่งวันนี้เราก็ชัดแล้วว่าถ้าคุณเป็นคนดีคุณมีลูกน้อง คุณจะปลดมันไหม ปลดแน่นอน ยกเว้นว่าคุณให้ท้ายอีนางกระเทยแก่สี่เสา
นี่ไม่เกี่ยวกับประเทศไทยนะ
เนปาล
ไม่ใช่นี่เนปาล
จำเอาไว้นะเนปาลนะเนปาลอันนี้หัวเราะเนปาลหรือเปล่าเนี่ย
เข้าใจไหม นี่เนปาล
เอ๊ะสงสัยหัวเราะดังอ่ะอาจารย์ดังไปถึงเนปาลแล้วเนี่ย
ไอ้ที่พูดนี้เนี่ยไม่ใช่พูดด้วยความสะใจพูดเป็นอุทาหรณ์สอนใจ พูดเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ทั่วโลกเขากำลังจับตามองประเทศไทยว่ากำลังเดินไปคล้ายๆเนปาลครับ เพราะรัฐบาลอภิสิทธิ์วันนี้นะครับซึ่งเป็นรัฐบาลที่เขาตั้งมากับมือ ปั้นมากับมือ
เขาเนี่ย
เขาก็คือเขา
เขาไม่มีชีวิต เขานี่มันเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะอาจารย์ภูเขาเหล่ากอ
เขาก็คือเจ้าของคอกม้านั่นเอง เพราะพลเอกเปรมบอกเราอย่างนั้น
ส่วนนายสิทธิศักดิ์วณชกิจซึ่งเป็นโฆษกศาลยุติธรรมก็ได้เปิดเผยกับสำนักข่าวทีนิวส์นะคะว่าคดีหมิ่นสถาบันซึ่งก็เป็นการกล่าวจาบจ้วงและอาฆาตมาตร้ายและต้องโทษจำคุกจึงจัดเป็นประเภทคดีอาญาแต่ก็ไม่ได้จัดอยู่ในประเภทคดีทางการเมืองนะคะเนื่องจากว่าคำจำกัดความของคดีการเมืองนั้นก็คือการรวมตัวกันวิจารณ์ต่อต้านการเมืองต่างๆแต่ไม่เกี่ยวกับการหมิ่นประมาทบุคคลค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะนายสิทธิศักดิ์ยังระบุอีกด้วยนะคะว่าการย้ายนักโทษคดีการเมืองไปอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมหรือจัดเตรียมไว้โดยเฉพาะนั้นทำได้ค่ะส่วนการย้ายอากงไปอยู่รวมกับนักโทษการเมืองถ้าดูตามความเป็นจริงแล้วก็ไม่สามารถทำได้เนื่องจากเป็นคดีอาญาซึ่งก็ไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองแต่อย่างใดทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของกรมราชทัณฑ์ในการที่จะย้ายสถานที่คุมขังนักโทษซึ่งทำได้ตามอำนาจค่ะ การอ้างว่าผู้ต้องราชทัณฑ์ในมาตรา 112 เป็นคดีทางการเมืองทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะพยายามที่จะช่วยเหลือทางคดีทั้งที่การปรากฏหลักฐานอย่างชัดเจนแล้วนะคะว่านี่คือการกระทำความผิดทางอาญาด้วยการจงใจที่จะบิดเบือนแล้วก็ใส่ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์โดยเอาคำว่าสิทธิและเสรีภาพมาบังหน้าค่ะ ช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ก่อนค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก